อัสสลามุอะลัยกุมครับเอ่อ วันที่เจ็ดนะครับสี่โมงครึ่งนะครับนี่ ต้นใหญ่ต้นสวย ขายปล่อยเลยไหม อ้าวใครจะเอานี่ มาเหลืองเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ต้นเบอเริ่มเลย นะครับเอาพันเดียว ลดไปเลยลดใจขาดเลยเอาพันเดียวค่าส่งเอามา เอามา ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับนี่ เอาพันเดียวค่าส่งร้อยห้าสิบแคปหน้าจอใครจะเอาทักมา นี่สั่งต้นไม้ก็ข้างล่างนี้เลย ไลน์ at Little Garden สั่งต้นไม้นี่ ไลน์ at Little Garden ข้างล่างในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าใน Facebook มันจะอยู่ข้างบนนะอยู่ตรงเอ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ข้างล่างหมดเลยอยู่ใน ไลน์ at Little อยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับสั่งต้นไม้ตรงนั้นเลย หรือไม่ก็บางโตใน Facebook บางโตแปะลิงก์ไว้แถวๆไหน ดูคลิปเต็มตรงนี้นะดูคลิปเต็มตรงนี้ใน Facebook อ่ะ ดูคลิปเต็มข้างล่างนี้ นะครับดูคลิปเต็มข้างล่างนี้ นะครับ สั่งต้นไม้ก็ ไลน์ at Little Garden หรือช่องแชทก็ได้สั่งได้หมดสั่งมาเหอะนะครับนี่ใครจะเอาเหลืองเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ทั้งต้นเลยนะดอกเพิ่งจะเริ่มมา เอาพันเดียวค่าส่งร้อยห้าสิบ ใหญ่โตมโหระทึก นี่ นี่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 เหลืองราชันเหลืองราชันนี่ตัวแรกตัวแรกเหลืองราชัน นะครับ เนี่ยเหลืองราชันนะครับ ตัวแรกมันจะมีสองชั้นตัวสองมันจะมีสามชั้นแต่ตัวแรกมันตัวแรกมันดอกมันสวยกว่า ตัวสองมันดอกมันจะซ้อนเยอะพอดอกมันบานเต็มที่แล้วมันจะตก แต่ตัวแรกมันสองชั้นแล้วดอกมันบาง ขวดเริ่มเลยเอาพันเดียวเหมือนกัน อันนี้ขายอยู่พันห้านะเอาพันเดียวสั่งก่อนได้ก่อนนะกิ่งก้านดีเพิ่งตัดทดสองมีด กิ่งก้านดีนี่เหลืองราชันเหลืองราชัน นี่ ใครจะเอาไปเอาพันเดียวค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง แล้วอันนี้ลูกไม้ต้นนี้ นี่ก็ใหญ่ นี่ใหญ่โต ใหญ่โตมโหระทึกนี่เอาพันเดียว เอาพันเดียว ค่าส่งเอามาร้อยห้าสิบเออค่าส่งเอามาร้อยห้าสิบเออค่าส่งเอามาร้อยห้าสิบ เกินบางโตออกให้เหลือบางโตโอนคืน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชิปมากเลยนะครับ ค่าส่งมันร้อยยี่สิบห้าบาทบางโตเก็บมาร้อยห้าสิบบาท บางโตก็ขอบัญชีคืนเขาแหละพี่ชิปบอกว่าให้ทิป <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับบางโตลดราคาพิเศษต้นไม้ไปเลยนะครับพี่ชิปเอาต้นไหนไม่รู้บางโตจำไม่ได้ นะครับเอาพี่ชิปเอาต้นไหนไป ส่งไปแล้วอะต้นไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเป็นอ๋ออ๋อม่วงม่วงไต้หวันต้นตรงนี้ บางโตใส่ห่อมา <laughs> มีต้นสุดท้ายบางโตว่าจะเอาขึ้นขายดอกยังไม่บานเลยบางโตเลยไม่เอาขึ้นขาย เออบางโตใส่กระสอบมานะครับพวกนี้ใส่กระสอบมาทั้งนั้นนะครับ ใครจะเอาต้นนี้ดอกแปลกๆนี่อันนี้แปลกจริงนะนี่ นี่ก็เอาพันเดียวค่าส่งมาร้อยห้าสิบแล้วก็โน่นต้นโน้น โคตรจะใหญ่เลยเนาะ ลูกไม้แคปหน้าจอเอาเนี่ย ยังไม่ได้ตัดทดนะกิ่งก้านนี่เต็มกระถางสองปี๊บเนี่ย ใครจะเอาไปทำต้นแม่เอาไป เนี่ย สวยเวอร์เนี่ย ดอกใหญ่มากนี่ นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับบางโตกล่าวว่าเดี๋ยวจะเอากิ่งไปเสียบต้นอื่น ใครจะเอาเนี่ยเอาพันบาท ค่าส่งเอามาร้อยห้าสิบนะครับสั่งก่อนได้ก่อนไม่มีจองไม่มีกักนะ เออสั่งก่อนได้ก่อนไม่มีจองไม่มีกักเอาพันบาทค่าส่งร้อยห้าสิบ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ สั่งก่อนได้ก่อนเด้อเอาพันบาทค่าส่งร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ นะครับค่าส่งเอาร้อยห้าสิบนะครับ ขอพันบาทค่าส่งร้อยห้าสิบมาใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมา สั่งมานะครับนี่สวยมาก แล้วนี่ลูกไม้อันนี้เนี่ยขอพันบาท นี่ลูกไม้ตัวนี้นี่นี่ดอกสวยนี่ เนี่ยขอพันบาทค่าส่งร้อยห้าสิบเนี่ยขอพันบาทนู่นขอพันบาทเนี่ย สี่ต้นนี้เอาสามพัน ขายปล่อยไปเลย เนี่ยสี่ต้นเนี้ยใครจะเอาเอาสามพันค่าส่งก็ ขอ ขอห้าร้อยไว้ก่อนเนี่ยสี่ต้นเนี้ยเอาสามพันค่าส่งขอห้าร้อยไว้ก่อน นะครับเนี่ยใครจะเอาต้นเดียวพันบาท ขายถูกๆเลยเนี่ยใครจะเอาไป นุ่นพี่ณัฐวุฒิเอาไปแล้วมีอีกต้นนึงต้นนี้ นี่มีต้นนึงต้นนี้เนี่ยที่บางโตขายพันห้าเนี่ยเอาพันบาท เอาพันบาทนี่ นะครับแล้วก็อันนี้อีกต้นนึงนี่แดงดอกใหญ่นี่เอาพันบาทนี่ยังไม่ได้ตัดทดเลยใหญ่มาก นี่ยังไม่ได้ตัดทดเลยแดงดอกใหญ่ตัวนี้นี่ นี่เอาพันบาท นู่นก็เหมือนกันเอาพันบาทนี่ก็เหมือนกันต่อ แนวบอนไซเนี่ยเอาพันบาทเนี่ย สามต้นนี้เอาแค่สองพันบาท เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะ สั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอท Little Garden เนี่ยสามต้นนี้เอาสองพันบาทค่าส่งก็เอามาสามร้อย นี่เหมือนกันนี่ ใครชอบเอาไป มีแค่นี้ขายขายไปให้หมด อ่าต้นนี้เอาสองพัน ต้นนี้เอาสองพันค่าส่งก็ขอสามร้อยจากสี่พันอ่ะ ต้นนู้นก็เหมือนกัน เอ้ยอันนี้ขายคู่นะต้นเดียวมันสองพันเนาะ นี่ต้นเดียวมันสองพันนี่ขายคู่นี้เอาสามพัน ใครจะเอาเอาไปนะครับเนี่ย ขายคู่นี้เอาสามพัน แล้วก็อันนี้ก็ต้นละสองพันคู่นี้ก็เอาสามพัน นี่คู่นี้เอาสามพัน นี่แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ได้แค่นี้เหรอวะ เอาเอานี่ดีกว่าหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนี้เอาสี่พันไปขายถูกๆเลยมีต้นเนี้ยต้นเดียวสองพันต้นเนี้ยต้นเดียวสองพันนี่เป็นลูกไม้ดอกชมพูนะเนี่ยอันนี้เป็นดอกแดงลูกไม้ของบางโตเองเนี่ยอันนี้มันทิ้งใบรอบนะบางโตยกโขดอยากจะให้เห็นว่ามันใหญ่ ยกโขดมันก็ทิ้งใบทีนึงช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะไอ้พวกนี้เป็นอย่างนี้แหละพอยกโขดไม้มันใหญ่ไงไหมมันได้อายุ นะครับมันไม่เคยถูกขึ้นมาใส่กระถางนี้ไม่เคยโดนยกโขด นะครับก็ดีเหมือนกันพอไปถึงบ้านถ้าลูกค้าก็ต่อเลยทีนี้มาเต็มมาเบิ่มเบิ่มเบลอเบลอเบลาเลยคือพวกนี้มันได้สลัดทิ้งแล้วมันมาเต็มเนี่ย ต้นนี้สองพันต้นนี้สองพันต้นนี้สองพันต้นนี้พันห้าใช่ไหมหมดเนี่ยเอาสี่ต้นเนี่ยเอาสี่พัน อันนี้ขายตอนเหมาก็ขายสามพันใช่ไหมสองต้นเนี้ย อันนู้นขายเท่าไหร่ นะอีกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเนี่ยสี่ต้นเนี้ยเอาแค่สี่พัน เออ สี่ต้นเนี้ยเอาแค่สี่พัน ก็ค่าส่งก็สามร้อยหกร้อยเอามาหกร้อยแล้วกันเออค่าส่งเอามาหกร้อยแล้วกันที่เหลือบังโตออกเอง นะครับช่างมันนะครับเอาขายแค่ให้ได้ขายเนี่ย สี่ต้นเนี้ยเอาสี่พันนะครับต้นนี้สองพันต้นนี้สองพันเอาสองต้นนี้เอาสามพัน ค่าส่งต้นละสามร้อยต้นนู้นสองพันต้นนี้พันห้า นะครับเนี่ย เอาสี่ต้นนี้เอาแค่สี่พัน ก็เหมือนซื้อสองต้นนี้แถมสองต้นน่ะนะครับเนี่ยเอาสี่ต้นนี้เอาแค่สี่พันค่าส่งเอามาหกร้อยขายถูกๆ อันนี้ อันนี้จับคู่กับอะไรเหลือเดียวๆเลยม่วงแดงเหมือนกันม่วงแดงต้นกับต้นเนี้ย นะครับ เอ่อ อันนี้แล้วกันนี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนี่โขดใหญ่สองพัน อันนี้ขายอยู่พันห้าใช่ไหมสองต้นเนี้ย สองต้นเนี้ย เนี่ยสองต้นเนี้ย เอาไปสองพัน เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นนี้แคปหน้าจอนะนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นนี้ แล้วก็ไอ้ลูกไม้ดอกม่วงเนี่ยที่โขดใหญ่ๆทำเนี่ยมันตัวตัดทดสามมีดจะทำทำทรงทำอะไรเรียบร้อยเนี่ยสองต้นนี้เอาไปสองพัน ค่าส่งก็ เอามาสามร้อยนะครับ ก็เหมือนซื้อต้นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแถมต้นเนี้ยนะครับนี่ก็สามต้นเอาสองพันนู่นก็มีมีอีกสองต้นนอกนั้นก็ลูกค้าไปหมดละ นี่พันห้า นี่พันห้าแนวบอนไซนู่นพันหนึ่ง สองต้นเนี้ย สองต้นเนี้ย นะครับเนี่ย พันห้ากับพันหนึ่งเนี่ย สองต้นเนี้ย ใครจะเอาสองต้นนี้ ใครจะเอาเอาพันห้าเออขายเลยไม่ต้องคิดมากสองต้นเนี้ยเอาพันห้า สั่งก่อนได้ก่อนนะพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะไม่ไม่ใช่แบบจะเอาแต่กักไว้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวดูต้นอื่นแล้วก็หาย พร้อมโอนเนี่ยจัดจัดชุดมาให้จัดจัดมาเลยเนี่ยพร้อมโอนแล้วก็สั่งเลยเนี่ยสองต้นนี้เอาพันห้า ต้นนี้พันห้าต้นนู้นพันหนึ่งระฆังทองกับต้นเนี้ยสองต้นเนี้ยเอาพันห้าค่าส่งเอามาสามร้อยนะครับเหลือบางโตโอนคืนนะครับนี่สองต้นนี้ใครจะเอา เหลือบางโตโอนคืน นะครับชอบเอาไป นะครับ อะไรอีกอะขายแม่งเข้าไป โอ้ไม้ใหญ่มันเยอะ นี่ก็เหมือนกันนี่ นี่สามต้นนี้เอาสามพันต้นนี้สองพัน ใช่ไหมต้นนี้พันห้าพันห้าเนี่ย สามต้นนี้เอาสามพัน ค่าส่งเอามา สามร้อยสามร้อยสามร้อยสองร้อยห้าร้อยค่าส่งเอามาสี่ร้อยนี่สามต้นเนี้ยโอ้โหต้นใหญ่มาก เนี่ยเอาสามพัน ค่าส่งก็ เอามา เอามาสามร้อยแล้วกันเอามาสี่ร้อยแล้วกันใหญ่มันใหญ่เต็มกระถางสองปี๊บเนี่ยอันนี้เต็มกระถางสี่ปี๊บ แล้วก็ไม้แนวบอนไซมีอยู่แค่นี้แหละขายปล่อยออกไปให้หมดสามต้นนี้เอาพันห้า ไม้แนวบอนไซสามต้นนี้เอาพันห้าเนี่ยดาวหนึ่งสามต้นนี้เอาพันห้าค่าส่งก็ให้บางโต เอามาสองร้อยก่อนเนี่ยสามต้นนี้เอามาพันห้าแล้วก็ดาวสองสามต้นนี้เอามาพันห้า ค่าส่งเอามาให้บางโตสองร้อย ต้นเดียวพันหนึ่ง นะครับเนี่ยสามต้นนี้เอาพันห้านะครับค่าส่งเอามาให้บางโตสองร้อย นะครับใครชอบก็ทักมานะครับไม้ใหญ่ไม้สวย แล้วนุ่นโอ้โหดูดูตอดูตอนี่กระถางหกปี๊บนะต้นใหญ่มาก นี่แดงลูกไม้ของบางโตเอง ดูย้อนแสงนี่ ใหญ่โหดใหญ่โพดใหญ่โพดใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ นี่เอาห้าพันดูโขด ดูตอ เอาห้าพันค่าส่งก็ขอสามร้อยต้นนู้นถึงเหมือนกันนู่นขาวน้ำหวานนู่นเอาห้าพันค่าส่งขอสามร้อยใหญ่มากดูดิ โขดสวยมากโขดสีทองชัดเจน เอาห้าพัน นะครับจากหกพันเอาห้าพัน แล้วอันนี้เหลืองซัดเจริญมาแล้วดอกจะบานแล้วนี่นี่ นี่ต้นละสองพันนี่ นี่เหลืองซัดเจริญเบอร์สองนี่ ต้นละสองพัน สองต้นเนี้ยเอาสี่พันอ่ะสองต้นเนี้ยเอาสามพันใครจะเอาไป สองต้นเนี้ยเอาสามพัน ต้นเดียวสองพันนะสองต้นเนี้ยเอาสามพันใครจะเอาไป นะครับค่าส่งก็ขอต้นละสามร้อยเนาะ นะครับเอามาเอามาให้บางโตแล้วกันค่าส่งมันแพง นะครับค่าส่งนี้ต้องขอเลยนะครับถ้าเหลือบางโตโอนคืน แล้วก็บ้านนาต้นนี้ขอเจ็ดพัน นะครับเต็มกระถางหกสิบเซนลากแผ่ไว้เรียบร้อย บ้านนาต้นนี้ขอเจ็ดพันนะครับนี่ นะครับ เอ้ามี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 เพี้ยนี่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 เพี้ยแป้งเพี้ยแป้งนี่นี่นี่มดมันเอาขึ้นมานี่นี่เห็นป่ะเห็นเห็นเพี้ยแป้งไหมนี่ เพี้ยแป้งเพี้ยแป้ง นี่เดี๋ยวนกมันก็มากินมดมันคาบขึ้นมาบ้านนาต้นนี้เอาเจ็ดพันค่าส่งก็ขอ ร้อยห้าสิบ นะครับใครจะเอามีต้นเดียวละนะครับนอกนั้นก็ ของพี่ ลูกค้ารับไปหมดแล้วนี่แล้วก็นั่นก็เก็บนะครับไม่ไม่ไม่ให้ใครเห็นเกะกะละเพราะพอเห็นเกะกะแล้วจะเอาแล้วพอพอบอกว่าลูกค้ารับไปแล้วก็ บ่นบางโตอ่ะ แล้วจะเอามาให้เห็นทำไมแล้วอะไรทำไมบางโตโดนทุกวันเลยบางโตเบื่อบางทีลูกค้ามา ลูกค้ามีอยู่สองเจ้าเจ้าของสองเจ้าอยู่พระสมุทรเจดีย์ แล้วก็อยู่นู่นเลยบางปูบางบ่อบางพีอ่ะเขาไม่บอกบางโตว่าเขาจะมาดูต้นไม้ใช่ไหม เขาก็มาเขาเห็นบ้านนาสามสี่ต้นอยู่เขาก็ขับรถมามากับลูกๆเขา มาถึงที่ร้านเปิดมาชี้เอาต้นนี้เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ บางโตก็บอกว่านี่ลูกค้ารับแล้วบางโตก็บอกบางโตก็บอกในคลิปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็บอกว่าไม่ได้ดูไม่เห็นในคลิปบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นมันอยู่ก็เลยจะมาดู งอน แบบแบบโมโหว่าบอกเขาขับรถมาค่าน้ำมันไปกลับห้าร้อยนะมาจากบางบ่อนะแล้วมาบอกว่าเป็นของคนอื่นแล้วจะเอามาขึ้นขายทำไมทำไมไม่เก็บโอ้มาเมื่อวันอาทิตย์ โตก็เลย เอาเก็บแล้วก็เอาไม้เอาไม้สีมาขึ้น อันนี้ก็ต้องบอกอ่ะนั่นก็ลูกค้ารับแล้วนะบ้านนานี่ลูกค้ารับแล้วอ้าวมีต้นนี้นี่นี่หน้าวังต้นเนี้ย หน้าวังต้นนี้เอาแค่ห้าพันนะ หน้าวังต้นนี้เอาแค่ห้าพันนะ เนี่ยเอาแค่ห้าพันค่าส่งก็ ขอสามร้อยนะเต็มกระถางแปดสิบเซนนะหน้าวังต้นนี้เอาแค่ห้าพันบ้านนาต้นนี้ลูกค้ารับแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจิ้มกันอีกจิ้ม เนี่ย ที่ จิ้มกันหมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ว่าต้นที่ยังอยู่ดีกว่าอันนี้ลูกค้ารับแล้วนะบ้านนาต้นนี้อันนี้ยังอยู่นี่ บ้านนาต้นนี้ยังอยู่นี่เอาพันห้านี่ใครจะเอาเอาไปพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง บ้านนาต้นนี้ยังอยู่นี่เอาพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาเอาไป บ้านนาต้นนี้ยังอยู่เอาพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาเอาไป นะครับแล้วก็มีตรงนู้นอีกห้าต้น แล้วก็มีต้นใหญ่นั้น นะครับนี่แล้วก็มีต้นนี้นี่ขอสามหมื่นค่าส่งขอห้าร้อยใครจะมาเอาที่ร้านเอากระถางไปด้วยค่ากระถางขอสี่พันสาม นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับบ้านนามีแค่นี้แล้วนะต้องบอกทุกพอมันผ่านแล้วมันต้องบอกนะไม่งั้นเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่สบายใจกันอีก บางโตก็ก็แคร์ลูกค้านะบางทีบางโตก็ลืมอ่ะบางโตขออภัยจริงๆนี่บ้านนาต้นนี้ก็ขอพันห้าบ้านนาต้นนี้ก็ขอพันห้า นี่ก็ขอพันห้า นี่ก็ขอพันห้า นี่ก็ขอพันห้าเนี่ยนอกนั้นก็เอาลงเก็บหมดละนะครับเอาลงเก็บใส่กระถางยี่สิบนิ้วใส่กระถางอะไรรวบลากลงเก็บ เพราะว่าของลูกค้าสั่งแล้วนี่นี่ของพี่เอ่อของพี่สาครสั่งไว้ นี่บ้านนาต้นนู้นสวยมาก นี่ อย่างสวยเห็นป่ะมันใหญ่ขึ้นเร็ว ไม้มันใหญ่อย่างไวอ่ะนี่ดู อันนี้ให้เห็นเฉยๆอันนี้ลูกค้ารับแล้ว นี่บ้านนาต้นนี้ก็สวย นี่ทรงสวยมากนี่ดอกกำลังมานี่ นี่ก็สวยนี่ นี่ก็ลูกค้ารับเอ้าอย่าให้ดูเลยนะดูเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาชีวิตอีก <laughs> บางโตก็อืมขออภัยครับขออภัยนะเท่ากับเหลือบ้านนาเหลือต้นนั้นขอเจ็ดพัน นะครับ หน้าวางมีต้นเดียวขอห้าพันแล้วก็บ้านนาที่บอกอ่ะมีแค่นั้นนอกนั้นลูกค้ารับหมดแล้วไอ้ตรงนี้ก็ลูกค้ารับแล้วนะเดี๋ยวผ่านกล้องเดี๋ยวจะเอาอีกนั่นลูกค้ารับแล้วนู่น แล้วก็มีหน้าวางไซส์เล็ก นี่มีหน้าวังไซส์เล็กที่ต่อไปมันจะเป็นแบบนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นละเจ็ดร้อยนี่ อันนี้ตัวแม่หน้าร้านนี่ต้นดำด้วยนี่ต้นละเจ็ดร้อย นี่ตัวแม่กระเดิด นะครับนี่ต้นละเจ็ดร้อยสองต้นนี้เอาไปพันหนึ่งค่าส่งเอามาร้อยเดียวแล้วก็มีหน้าวังนี่ นี่มีต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ นี่หน้าวังนี่ นี่อ่ะไป มีอยู่แค่นี้แหละนะครับหญ้าขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวต้องให้เขามาดายหญ้ากันนี่ มีอยู่สี่ต้นนี้ ใครจะเอาสี่ต้นนี้ ต้นเดียวห้าร้อยสี่ต้นเนี้ยขอพันเดียว ค่าส่งเอามาร้อยหนึ่งแล้วก็มีราชินีเพาะเมล็ดหนึ่งสองสามสี่โอ้ยอันนี้ไม่ใช่เว้ยอันนี้อันนี้เป็นหน้าวังตัวตัวแม่กระเดิดสวยไหมนี่หน้าวังตัวแม่กระเดิดมันสวยนะ นี่เห็นไหมนี่ หน้าวังตัวแม่กระเดิดมันกิ่งมันกิ่งมันห่างแต่ว่ามันตีพุ่มข้างบนนี่ หน้าวังตัวแม่กระเดิด ก็มีราชินีหนึ่งสองนี่เอานี้ไปด้วยแล้วกันนี่ นี่อ่ะมาเอาไปเลยเนี่ย ราชินีสองต้นหน้าวังต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อะไรต้นหนึ่งเนี่ยหน้าวังเหมือนกันแหละเนี่ยนี่ก็พันหนึ่ง ค่าส่งเอามาร้อยหนึ่งอันนี้ก็พันอันนี้กี่ต้นเนี่ยโอ้ยอันนี้ ไม่ใช่เว้ยนี่นี่เอาออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะงง หน้าวังสี่ต้นตรงนี้ขอพันหนึ่ง ค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง แล้วก็ราชินีสองต้น แล้วก็หน้าวังแม่กระเดิดแล้วก็หน้าวังตัวนี้นี่อีกอย่างละต้น นี่ นี่ก็ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่งขอแค่นี้ก่อน นะครับบ้านนาต้นนี้ขอพันหนึ่งอันนี้ทำบอนไซไว้นะครับนี่ แล้วก็บ้านนาต้นนี้ขอพันห้านะครับค่าส่งก็ร้อย นะครับอันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้พี่สาคร อันนู้นพี่สาครนะครับเก็บไว้อันนี้เราก็ต้องบอกตรงๆแหละ แล้วก็ลูกไม้ดอกชมพูอันนี้ เนี่ย เอ้ย ดอกชมพูดอกแดงวะ จำไม่ได้ ดอกชมพูใช่ไหมเออดอกชมพู ใช่ไหม เนี่ย ใหญ่เนาะ สูงเมตรกว่า เนี่ย สวยมากอ่ะใหญ่มากสวยมากเนี่ย ดูดิ สวยมากใหญ่มาก ใช้ได้อ่ะใช้ได้ทีเดียวแหละ นี่รอแค่ใบแค่อะไรนี่จริงๆมันต้องใส่กระถางลึกกระถางลึกไม่มีก็เลยใส่กระถางหกสิบเซนไว้ดูดูกระถางใบเล็กไปเลยอ่ะ นะครับใครจะเอาก็เอาไปเนี่ย มันโตขายอยู่สามพัน ใครจะเอาต้นนี้มาหลังไม้มา ใบกำลังมาดอกกำลังมานะครับก็ใครชอบก็ชอบไม้เพาะเม็ดสวยๆก็เอาไป นะครับนี่ทรงมันสวยไม่เคยตัดทดเลยนะเลี้ยงมาอะไรเงี้ยเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละเลี้ยงไป นะครับ ใบมันมาเต็มแล้วเนี่ยใบมาเต็มแล้วนี่ บางตัวมากองไว้เป็นอาทิตย์กว่าจะขึ้นปลูกนะครับเนี่ยพวกนี้เอามากองไว้ก่อนทั้งนั้นนะ นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะใครชอบอะไรก็ตามคลิปเลย ตามคลิปเลยชอบอะไรก็ตามคลิปบอกตามนั้นเลยนะครับจะได้แบบ เอาตามคลิปบอกว่าดูคลิปวันนี้ ขายเท่านี้นะครับเพราะบางทีคลิปอื่นมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้ นะครับก็ขายเท่านี้ขายขายมันไปนะครับใครชอบอะไรก็ เอาไป แล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย เนี่ย เอ่อ ใช่ไหม หกเนี่ย เออ ใครจะเอาเนี่ยหกต้นนี้เอาสามพันพอเออใครจะเอาหกต้นนี้เอาสามพันพอ ค่าส่งก็ขอหกร้อยนะ นี่ หกต้นนี้เอาสามพันพอค่าส่งขอหกร้อยใครจะเอาไป เออใครจะเอาเนี่ยหกต้นนี้ขอสามพันพอ ค่าส่งก็ขอหกร้อยนะใครจะเอาเนี่ยเอาไปเลย นะครับ แล้วก็ นี่เนี่ย เนี่ย อันนี้ห้าต้น เอ้ยอันนี้ขายอยู่ขายอยู่อันนี้อยู่แล้วนี่ ใครจะเหมานี่ใครจะเหมา เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดห้าสามห้านะนี่ เจ็ดห้าสามห้านี่ห้าต้นนี้ก็เอาไปสามพันพอ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยห้าต้นนี้เอาไปสามพันพอ อ่าเอามา เนี่ย ห้าต้นเนี้ย เอาไปสามพันพอค่าส่งก็ขอห้าร้อย เออเอามา เนี่ย แปดต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นเนี้ย แปดต้นนี้ แปดต้นเลยนะ แปดต้นนี้เอาไปสี่พันพอ เนี่ย โอ้ไม่ได้เว้ยเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหก แปดต้นนี้เอาไปสี่พันห้าแล้วกันให้ให้กำไรบางโตห้าร้อยแล้วกันแปดต้นเนี้ย ถ้าสี่พันบางโตเข้าเนื้อเพราะว่าค่าส่งอีกเนาะ หมดเนี้ยแปดต้นเนี้ยเอาไปสี่พันห้าแล้วกัน ค่าส่งก็ให้บางโต สองร้อยสามสองร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยค่าส่งให้บางโตหกร้อยแล้วกัน แปดต้นเนี้ยนะครับเอานำเสนอแค่นี้ดีกว่ายิ่งขายยิ่งถูก เดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เหลือตังค์จ่ายค่าร้าน โอ้เนี่ยสวยไอ้ที่บางโตลงต้นคลิปอ่ะ บางโตบอกเลยโอ้พวกนี้ใหญ่มาก นะครับใหญ่มากนะครับใครจะเอาก็ทักมาแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ